มาถอดล้างคาบูเวฟกันนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นถ้วยคาบูนะครับ แล้วก็ชุดข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ มีสลักมีลูกลอยมีเข็มนะครับ หล่นไปแล้วนะครับ ลูกลอยนะครับ แล้วก็ตัวเข็มนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คอยบังคับน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนมหนูน้ำมันนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ นมหนูน้ำมันแล้วก็นมหนูอากาศนะครับคายออกมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญเลยก็คือตัวจูนอากาศนะครับน็อตจูนอากาศนะครับที่สำคัญเลยก็คือจะมีสปริงนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นก็จะมีแหวนข้างในนะครับ เป่าแล้วชอบหาย แล้วก็ที่สำคัญอีกนะครับ ก็จะเป็น O-ring ที่อยู่ด้านในสุดนะครับ ตัวนี้จะแบนๆแบบนี้นะครับเขาจะใส่ไว้เป็นแบบนี้นะครับ3ตัวนะครับสปริงแหวนแล้วก็ O-ring เล็กๆนะครับถ้าเป่าแล้วหล่นหายหาไม่เจอแน่ๆนะครับตัวนี้ต้องเอาออกมาให้สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ล้างคาบูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดชุดไดอัลเฟรมออกมานะครับ ตัวนี้น่าจะรั่วนะครับ มีสปริงนะครับ แล้วก็มีแรงเฟรมแล้วก็มี O-ring นะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะครับ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาซ่อมกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ O-ring เล็ก ๆ ตัวนี้แล้วก็ไดอังเฟรมแล้วก็สปริงนะครับ แล้วก็ล้างก้นคาบูแค่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับทากาวเตรียมที่จะประกอบนะครับ ตัวนี้ทาไว้ปล่อยให้แห้งนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นฟิล์มบางๆนะครับ เพราะว่า O-ring สึกนะครับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ